อ้าวเว้ย เข้าหน้าบูทไม่ได้ครับ Windows ครับ เป็น โอ้ย หรือว่าแผ่นผมเสียแล้ว เก็บไว้นานแล้วครับ แผ่น เฮ้ย ไม่ทันครับ โอ้ย Information แปลว่าข้อมูลอ่ะ เมด อันนี้เวลานี่เราต้องเซตค่า ตั้งค่าให้มันตรงวันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยของผมเป็นหนูทดลองให้ดูเลยครับ Security อาจจะ อันนี้เป็นพวกกำหนด password ครับ คุณจะใส่ password อะไรก็ได้ มาใส่ในเนี้ย ซึ่งมันเครื่องนี้มันเคยลงไปแล้วแผ่นนึงครับ แผ่นก็อยู่ข้างในตอนนี้แผ่นเนี่ยอยู่ในเนี่ย ในเนี่ย ขวามือเนี่ย นอนในโน้ตบุ๊กอ่ะ ใน CD-ROM มันก็ตามชื่อเลยครับ ก็ CD อ่ะ ที่มันใส่ไป แล้วก็ออก เสร็จแล้วก็ออก เรามาลองดูตรงนี้กัน ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย ทำไมเซตไม่ได้ เวลา พ.ศ. ก็ตามเดิมอยู่นะ Help Security item change setting ผมอยากดึงข้อมูลของผมออกมาก่อนนะ แฟลชไดรฟ์ก็ไม่มี ฮาร์ดดิสก์ก็ไม่มี โอ้ย เคอร์ฟิวช่วงนี้ลำบากมากเลยเนี่ย <laughs> อ่ะ มันก็อยู่ในนี้แหละครับ ความจริงมันไม่ได้อันมีอะไรเลย เนี่ยครับ พอเราเซตค่าตรงนี้ใช่ไหมครับ information เนี่ย อันนี้มันก็จะบอกรุ่นใช่ไหม นั่นน่ะ ไอ้เนี่ย มันจะบอกหมด เมด เอ้ย เนี่ย เมดนะครับ ก็ตั้งค่าเวลา เวลาเท่าไหร่ เดือนไหน อันเนี้ยนะ ก็ตั้งไป ซึ่งมันก็ตรงเนี่ยครับ เนี่ย ดู เนี่ย ของรอบนี้ครับ Quick Boot Network Boot Boot เนี่ยหมายถึงอะไรก็ประมาณ Windows ครับ Boot Windows ตามชื่อมันนะครับ Boot Set อันนี้ตั้งค่า password นะ แสดงว่าอยู่แผ่นผมเสีย แผ่นของผมเสียที่ผมเสียบไว้ข้างใน เดี๋ยวขอดูก่อน เอ้ยอันนี้ออกแบบ เนี่ยครับแผ่น เวลาลงกับแผ่นนะปกติมันจะไปบูตข้างในครับ32บิตครับโน้ตบุ๊กเป็น32บิตนะครับ ถ้าหรือว่า88บิตก็คือโน้ตบุ๊กครับ คอมก็จะเป็น64บิต เห็นแผ่นปะ แผ่นเนี้ยครับ เนี่ยข้อเสียลงกับแผ่นไปข้อดีมันมีครับ ของแท้ไง มันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับ แต่มันเป็นปัญหาความจริงนะ ผมเอาใส่แผ่นลงใหม่ ได้ยินเสียงไหม แผ่นเสีย ไม่เด้ง มีวิธีนึงก็เสียบ USB แต่ผมไม่รู้จะออกไปเสียบยังไงเนี่ย ออกไปกันนอกอ่ะ ร้านก็ปิดหมดแล้วเนี่ย ดึกแล้ว มันจะมีบอกเลย Help Setting Item Change นี่นะเห็นคำว่า set ไหมครับ ตั้งค่าเนี่ย มันก็ตั้งค่า ตั้งค่ามันก็มีอยู่แค่นี้ครับ ความจริงอะไม่ได้มีอะไรเลยครับ ผมก็ต้องหา USB มาเสียบแล้วก็ตั้ง แล้วก็บูตมันขึ้นมา ไอ้นี่ตัวนี้มันแล้วแต่รุ่นนะครับเวลาครับ คุณต้องทำความเข้าใจนะ สมมติว่าคุณมี ตัวที่มันเนี่ยครับ มากกว่าผมอย่างเช่นว่าคอมเครื่องนี้แต่อันนี้ผมยังไม่ซ่อมเลย เนี่ยคอม ยังไม่ได้ซ่อมนะ เพราะว่า CPU ไปเกิดครับ ผมไม่กล้า ตอนให้ความร้อนไม่กล้าให้อะครับ อันนี้เรามาดูอันนี้ได้ตั้งค่าเวลาให้คุณรู้พื้นฐานก่อนนะ ก็จะบูตอะไรขึ้นมาครับ อ้าว ทำไมขยับไม่ได้อีก เนี่ยมันก็มีแค่เนี่ยครับ เสร็จ เอาเรามาดูกันมา มันมีบอกว่าอะไรมั่ง มี change setting อ้าว ผมลองดู อ้าว setting information <coughs> อ้าว ลืมกด CD ไอ้นี่ เอาวัดดวงดูดิ ไม่ใช่ดวงหรอก แผ่นเสียดู เสียหรือไม่เสีย อันนี้กด F10 นะมาแล้วแต่รุ่น อ้าววัดดวงดู เสียง ต้องเข้าหน้าเนี่ยแผ่นก็เสียงของแผ่นนะเพราะมันต้องเข้าหน้ามันต้องเข้า Windows ให้ได้ครับ นี่ดูข้อผิดพลาดนะ วิธีแก้ก็มันไม่ก็เอาแผ่นไอ้ USB เนี่ยมาใส่ครับมาเสียบครับ ต้องแก้อย่างนั้นแหละครับแผ่นผมเสียครับ งั้นเดี๋ยวผมจะรอไปยอมเสี่ยงแล้วไม่ไหวแล้ว ให้มัน เดี๋ยวจะให้มันรีบูตตรงนี้นะ ให้มันกลับหน้า Windows ให้ได้อะ น่าจะมี Start Windows Normal ซึ่งผมก็ลองกดไป2อันแล้วเมื่อกี้ไอ้เทสได้ดูครับ อันเรามาลองเนี่ย โอ้โห แมมบอร์ดไอ้ CPU แมมบอร์ดผมจะไปเกิดหรือเปล่าเนี่ยเผา เอามาลองดูอ่ะ Windows is download file มันก็บอกแล้วอ่ะ Windows มันกำลังโหลด ต้องเข้าหน้า Windows ให้ได้ตอนนี้ทำยังไงก็ได้ ออกไปข้างนอกก็ไม่ได้สายไอ้ USB ก็หาย แต่ผมก็ไม่นิยม ส่งเสริมให้ไปโหลดไอ้พวกของเถื่อนนะ USB ก็มีแต่งานเขียนโค้ดโปรแกรมโอ้ยเดี๋ยวปัญหานะ ต้องเข้าหน้า Windows ให้ได้ก็พอเข้าหน้า Windows ได้ก็ไปที่แผ่นนะครับที่เสียบเข้าไปแต่แผ่นเสีย เนี่ยผมให้ดูปัญหาครับ ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียหมดครับ ไม่ว่าจะทำอะไรอะครับ ไม่ว่าจะเป็น เดี๋ยวนี้ USB ก็ราคาถูกนะ ตั้งแต่สมัยตอนนี้ผมก็ 24 ปีแล้ว ครับ ก็เขียนโค้ด เขียนโปรแกรมออกแบบอะไรแบบนี้ งานผม USB มันจะสะดวกกว่า ซึ่งผมต้องการจะดึงเอาข้อมูลออกมาครับ หรือไม่ก็ฮาร์ดดิสก์อะไรก็ได้เนี่ยครับ สมัยก่อนจะใช้ฮาร์ดดิสก์นะ เพราะมันถูกกว่า ตอนนี้ USB ราคาถูกมากครับ แล้วบางคนผมเห็นวิธีดึงถอดเฉยเลยครับ เมื่อก่อนแพงมากครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์นะ เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมก็ให้ดูว่ามันเป็นยังไงในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะ ผมแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน